มาดูวิวสวยๆครับ เช้านี้ที่น่านครับ เราอยู่ที่ กิ่วม่วงเบสแคมป์นะครับ
ใกล้ๆอำเภอสันติสุขอะไรเรื่องนี้
มองไกลๆนะครับ เราจะเห็นมีหมอกด้วยนะครับ อยู่ที่อำเภอสันติสุข บรรยากาศยามเช้านะครับ สดชื่นสวยงาม พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศยามเช้าอากาศยังไม่ค่อยร้อนครับ ร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ดูแล้วเออได้บรรยากาศดีนะครับ เขาก็จะมีเต็นท์ด้วยนะครับ เต็นท์ให้เช่าน่าจะ เป็นแคมปิ้งได้เลย พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากำลังสวยงามเลยครับ เช้านี้ที่น่านครับน่านน่านนะครับน่าน